สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเต่านินจานะฮะ จะนำเอาเทปนะฮะ จากแกนนำและก็ทีมงานของเราคนหนึ่งนะหรือว่าท่านหนึ่ง นะ ที่เป็นแกนนำของกลุ่มลำปางสร้างชาติ ก็คือคุณหมวย หรือว่าคุณ พัทิดานะฮะพัทิตานะครับ ได้ไปสัมภาษณ์ กลุ่มเด็กและเยาวชน นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นั่นก็เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่ากลุ่มลำปางสร้างชาตินั้นนะครับ เราเดินเข้าหาประชาชนเดินเข้าหากลุ่มเด็กและเยาวชนทุกกลุ่ม โดยที่ไม่มีการที่จะไปสร้างความขัดแย้งกับใคร นะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพรรคการเมืองใดกลุ่มผู้สมัครใดหรือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทั้งผู้สูงอายุและก็เด็กและเยาวชน เราต้องการเพียงเพื่อความเห็นความรู้สึกเราให้เกียรติทุกๆท่าน เพราะเราคือคนไทย และเราจะก้าวไปด้วยกัน แม้จะต่างความคิดก็ตามนะครับนั่นคือความมุ่งมั่นตั้งใจ ดังนั้นคุณหมวยของเราจึงได้ไปสัมภาษณ์น้องๆที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาจังหวัดลำปาง นะครับ ว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองอย่างไร และต้องการให้จังหวัดลำปางมีการพัฒนาอย่างไรนะ สิ่งหนึ่งที่เราได้ฟังจากน้องๆก็คือ การเมืองนั้นอยากให้มองเป็นสองด้าน ด้านหนึ่งก็คือการเมืองรุ่นเก่านะฮะ ที่มีประสบการณ์ นะครับ แล้วก็นักการเมืองรุ่นใหม่เด็กหรือเยาวชน ในส่วนของรุ่นเก่านั้นอยากจะให้ เปิดใจ รับฟังเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะเชื่อมต่อกัน นำเอาความรู้ความสามารถของรุ่นใหญ่นะฮะมาให้กับ เยาวชนรุ่นเก่า และเยาวชนรุ่นเก่าก็จะได้รู้ว่าการเมืองที่แท้จริงนั้นจะต้องทำอย่างไรแล้วก็นำไปพัฒนาปรับปรุง ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ นับว่าเป็นความคิดที่ดีและที่สำคัญนะฮะ น้องๆนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาลำปางนั้นยังบอกอีกว่า ระดับผู้บริหารข้างบนเนี่ย นะต้องลงมาฟังเด็กและเยาวชนบ้าง นะว่าความต้องการคืออะไรนั่นหมายถึงว่า เราต้องเดินเข้าหาเขาในแต่ละสถาบันแต่ละที่ แล้วขอความคิดเห็นนะครับ เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจ อันจะนำไปสู่ สิ่งที่จะตามมาที่ดีที่สุดและจะไม่เกิดความขัดแย้ง แม้จะมีกลุ่มบางกลุ่มที่พยายามที่จะปั่นก็ตามเขาจะปั่นเรื่องอะไรทำไมต้องปั่นอะไรต่างๆเหล่านี้นะต้องเปิดใจรับฟัง นี่คือสิ่งที่ดีครับ และ นี่คือสิ่งที่สวยงาม ดังนั้น เราไปดูการทำงานเชิงรุกของทีมงานลำปางสร้างชาติของเรานะ
พี่โมอยากมีความคิดเห็นนะคะความคิดเห็นของน้องว่าการเมืองปัจจุบันนะคะของประเทศไทยแล้วก็ของจังหวัดลำปางเอาข้อแรกก่อนการเมืองของประเทศไทยตอนนี้น้องคิดความคิดเห็นน้องเป็นอย่างไรบ้างคะขอเชิญน้องหอมนะคะ
คือคุณหมวย นะครับ
การเมือง
ค่ะ
ตอนนี้เหรอ
ใช่ค่ะความคิดเห็นน้องอะค่ะ
ความรู้สึกของหนูรู้สึกว่า มันยังมีปัญหาอยู่
ค่ะ
ถึงว่า
ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
พวกอย่างการเลือกตั้งเนี่ยค่ะหนูรู้สึกว่าระบบการเลือกตั้งเนี่ยมันยัง
ค่ะ
ไม่สมบูรณ์หนูรู้สึกว่า ตัวระบบมันยังมีปัญหา
ค่ะ
ก็เลย
เรื่องประชาธิปไตยด้วยไหมคะหนึ่งเรื่องระบบแล้วใช่ไหมคะสองก็คือเรื่องประชาธิปไตยที่หนูคิดว่าอย่างไรบ้างคะ ในตอนนี้
คิดว่าระบบไม่ชัดเจน คลุมเครือหรือว่าระบบ ไม่เด่นชัดไม่ชัดเจน ยังไงคะ คือ ในความคิดของหนูอะค่ะ
น้องอาจจะตื่นเต้นยังคิดไม่ออกนะคะเดี๋ยวขอ
ไม่เป็นไรในความคิดของหนูเองเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะเรื่องประชาธิปไตยณตอนนี้ ของบ้านเราอะค่ะ
หนูรู้สึกว่ามันแบบ มันก็ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นประชาธิปไตยแบบ จริงๆอะค่ะ
ค่ะ
แต่หนูรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เหมือนกับว่ามีนักการเมืองหลายๆแบบรุ่นใหม่เข้ามามันก็เลยทำให้เหมือนกับว่า
ค่ะ
พวกเรารุ่นใหม่ด้วยเหมือนกันทำให้เราเข้าถึง การเมืองมากขึ้นทำให้เราเข้าใจมากขึ้นแต่หนูก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังในตัวระบบมันนะคะมันยังแบบ ทำให้มันเป็นแบบในทางปฏิบัติ
ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ
ไม่ชัดเจนค่ะ
แล้วหนูอยากจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างคะอยากเสนอแนะอะไรคะ ข้อเสนอแนะได้เลยค่ะความคิดเห็นค่ะ
หนูรู้สึกว่าถึงจะมีแบบว่านักการเมืองรุ่นใหม่เข้ามาที่เขาเหมือนเขารับฟังเราแต่ว่า
ค่ะ
คนที่เป็นข้างบนนะคะภาคปฏิบัติหลายๆส่วนบางภาคส่วนจริงๆเหมือนเขาก็ยังไม่ได้ฟังเราขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ อืมอาจจะยังไม่ถึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วหนูคิดว่าระหว่างการเมืองคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นใหญ่ หนูคิดมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคะ
หนูรู้สึกว่า ของคนรุ่นใหญ่อะค่ะหนูรู้สึกว่าเขาก็มีประสบการณ์
อืมค่ะ
ในแง่ของการแบบการทำงานของเขาหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันมาแล้วแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้แต่ว่าถ้าเป็นของคนรุ่นใหม่อะค่ะมันจะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการเมืองก็จะเป็นความคิดเห็นที่หลากหลายมากขึ้นก็อยากให้แบบเราฟังกันมากขึ้น
อืมในฐานะเยาวชนคนรุ่นใหม่อยากให้การเมืองเป็นแบบไหนคะณตอนนี้
รู้สึกว่าอยากให้การเมืองเป็นแบบว่าอะไรที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะเข้าใจง่ายเนาะอ๋อ อ่าน้องคนลำปางหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
โอ้จริงแล้วคะคนลำปางไหมคะไม่ใช่เลยอ๋อในฐานะที่อยู่ลำปางเนาะอยากจะพัฒนาอยากเห็นลำปางเนี่ยพัฒนาขึ้นแบบไหนบ้างคะ
อืมในแง่การท่องเที่ยวมั้งคะหนูรู้สึก
โอ้
โอ
ว่ามันยังเงียบ้เหงา
ใช่ไหมคะ
เหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ
หนูขอเสริมเรื่องคมนาคมขนส่งในลำปางด้วยค่ะเพราะว่าปกติอะหนูใช้
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
รถมอตลอดแล้วก็
อืม
เวลา
นิ่งๆนิ่งๆค่ะ
เวลาที่จะ รอขนส่ง
ค่ะ
สาธารณะค่ะมันค่อนข้างลำบาก แล้วก็จำนวนน้อยมากๆ
โอเค โอเคด้านสาธารณประโยชน์อันนี้ก็เป็นด้านการท่องเที่ยวนะคะ